เตรียมตัวให้พร้อม กับความท้าทายครั้งใหม่ ปลุกเร้าทุกหัวใจทะยานไปข้างหน้า Spirit ของความสปอร์ต ที่ถ่ายทอดสู่ทุกเส้นสายของดีไซน์ โฉบเฉี่ยว ดุดัน ทั้งภายนอกจรดภายใน สปอร์ต เต็มอารมณ์ทุกสัมผัส
Rise up your spirit.
New HAVAL JOLION Sport Rise up your spirit เร้าทุกมิติ สปอร์ตทุกเส้นทาง